ถอนครับอยู่ อยู่แล้วตัวแรกมาแล้ว กระแหสวยๆครับ อยู่แล้ว อยู่ครับ โอ้โห อุ้ย ขาดเลย ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอพริลฟิชชิ่ง ครับผม วันนี้ก็ออกมาตกชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาซ้ำ หมายที่ได้ประกาศนะครับ วันนี้ก็มากับเหยื่อตัวนี้นะครับ เหยื่อตกปลาเกล็ดอิสระนะครับผม ก็เดี๋ยวจะผสมแบบ นวดนิ่มนะครับเดี๋ยวจะใส่กลูเตนนิดนึงให้มัน เหนียวเหนียวนะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับจะนวดกับน้ำก็ได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นฝุ่นนะครับผม ก็เดี๋ยวขอผสมเหยื่อก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ประมาณกำมือนะครับเอาไว้นวด ปั้นเม็ดนะครับ กลูเตนหนึ่งฝา หรือจะ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ครับแล้วแต่ ผมเอาให้มัน อ่ามัน นวดให้มันนิ่มๆหนึบๆนะครับ เดี๋ยวก็คนผสมน้ำนะครับ ก็ไล่ทุ่นนะครับ น้ำลึกมากครับ เพราะว่า น้ำขึ้นมาเยอะนะครับ สี่ห้านี่ครับเกือบถึงปลายคันครับทุ่น นี่ครับ เหลือสองข้อเท่านั้นครับ เหลือสองท่อนเท่านั้นครับสองท่อนปลายครับระยะ ปลายคันหนึ่งทุ่นนะครับ น้ำลึกมาก โอเคครับเดี๋ยวก็ไล่ทุ่นอยู่แล้ว จะเตรียมตกกันนะครับ ปั้นเม็ดข้างในครับข้างนอกจับจีบ เพื่ออ่อยด้วยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผมอ่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะ ปรับทุ่นด้วย น้ำลึกมากนะครับทุ่นจะยืนช้าหน่อย โอเคเดี๋ยวผมจะเลื่อนทุ่นลงหน่อยทุ่นมัน โผล่เยอะไปนะครับ ตกไม้ไตก็จะต้อง เผื่อทุ่นถอนด้วย ถ้าตกน้ำนิ่งก็ โผล่แค่ปลายๆเนี่ยนะครับ แต่นี้น้ำมันไหล ทุ่นมันจะขยับตลอดนะครับ เลยต้องเผื่อน้ำนะครับผม น้ำมันโยกซ้ายโยกขวาตลอด เราก็ต้องตั้งให้มันโผล่เยอะหน่อย เล่นเลยเล่นเลย ยังไม่อยู่นะครับ เข้าดีแฮะ ฝนก็ครึ้มๆนะครับ จะตกได้นานแค่ไหน เมื่อวานฝนก็นำนะครับ ถอนครับอยู่ อยู่แล้วตัวแรกมาแล้ว กระแหสวยๆครับ ถอนนิ่มๆนะครับมาแล้วก็แห่สวยๆนะครับผม จะปั้นเล็กแล้วนะครับ ปั้นเล็กๆ พัน ถ้าปลาเล็กก็ ลองปั้นเล็กดูครับ เผื่อติด เล็มเล็มเล็ม อยู่แล้วเอ้าหลุด โอ้โห อยู่แล้ว สร้อยยิงด้วยเป็นไง นี่ สร้อยจริงๆนะครับ เอาจะเบ็ดหลุดพอดี ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัว ปานกลาง โอ้ยดินตีน นี่นะครับ อยู่ครับ โอ้โห เหียง อุ้ย ขาดเลย ครับ ถอนแล้วตอกปุ๊บขาดไปเลยครับ โอ้โห เอาแล้ว เจอของแล้วครับ บุกเบ็ดใหม่นะครับใช้แบ็คพิงคองเบอร์ห้านะครับ ใส่หน้าสิบสอง เล่นแบบโหดๆเลยครับ เวลาเจอของใหญ่จะได้ไม่เสียดายนะครับ เมื่อกี้ขาดเลยวัดปึ๊กขาด เราต้องตามหามันให้เจอครับผม อ้าวอยู่เฉยเลย โอ้ กำมัง น้ำมันแรงนะครับ โอ้โห กำมังหนึ่งตัว ฝนมาโปรยปลายอีกแล้วครับผม น้ำมาตูมสักขวดก็ดีนะ ฟิน อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว โอ้โหแก้มช้ำ ตัวตัวนี้ที่เองกวนเหยื่อ ฝนตกแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> มันแล้วครับ โอ้ยเขามาพันตรงเนี้ย เซ็งมาก ถอนครับอยู่แล้ว รออยู่นาน โอ้โห กระแหครับ ใสสวยเลย แห่ไซส์สวยๆครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องกลับแล้วครับ วันนี้ก็วัด ไม่ติดค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า หลังจากที่ขาดไปผมเปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดเบอร์ห้านะครับใหญ่ขึ้น แล้วก็วันนี้นั่งวัดนั่งวัด วัดเอาวัดเอาเลยนะครับ กินแบบเหมือนปลาสร้อยมันเข้าดีนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้แก้เกมกันใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูปลาลมกันครับปลาลมนะครับวันนี้ ก็พอได้นะครับ ได้กับข้าวอยู่ นี่ได้ไม่กี่ตัวนะครับเพราะว่า วัดไม่ค่อยโดนครับน้ำลึกด้วย น้ำขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ น้ำลึกน้ำไหลด้วย แล้วก็วัดยากนะครับ ปลาที่เข้ามากินก็ส่วนมากจะเป็น เท่าที่เดาครับคิดว่าจะเป็นปลาสร้อยขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวก็ดึงจมดึงจมดึงจมอยู่ตลอด ทำให้เรา พลาดโอกาสวัดปลาที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ปลาเล็กมันเข้าก่อน แต่ก็กระแหไซส์สวยๆอยู่ครับ กระแสน้ำวันนี้แรงกว่าปกติเพราะว่าน้ำเพิ่งขึ้น น้ำจะคอยมากดทุ่นจมอยู่ตลอดเลยนะครับวันนี้ตกยากมาก ก็นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ